อย่าไปเรียกมันว่าศีลนะอย่าไปเรียกมันว่าสติอย่าไปเรียกมันว่าสมาธิอย่าไปเรียกมันว่าสัมมาทิฏฐิหรือองค์โพชฌงค์อะไรอย่าไปเรียกมันนะ อย่าเอาภาษาไปพูดนะ อย่าใช้สมองนะเพราะรูปไม่ใช่เราแน่ๆแล้วนามไม่ใช่เราแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรอะไรแล้วตอนนี้ มันมีแต่ความเบา โล่งสบายไม่เป็นอะไรกับอะไรแล้ว เราอาศัยสิ่งนี้มาโดยตลอดหรือเนี่ยเนี่ยใครเข้าใจได้แบบนี้น้ำตาร่วงแล้วเป็นแบบนี้นะ โอ้ย ดีใจด้วยเลย นี่ดูผลเราดูที่ผลนะ สังเกตไหม เรารู้ได้ไงว่าตอนนี้เรา เราเราเข้าใจ เรารู้ได้ไง ก็มันไม่มีอะไรเหลือเลยมันเบามันโล่งหมดแล้วเนี่ย มันเข้าใจแล้วว่ารูปนามไม่ใช่เราเนี่ย เอาแต่ช่างมาชั่งไหมว่าเข้าใจ เอาไม้บรรทัดมาวัดไหมว่าเข้าใจเอาตลับเมตรมาวัดไหม เอาอะไรมาบอกว่าเข้าใจ ก็มันเบาโล่งไปหมดเลยตอนเนี้ย มันไม่เกาะอะไรเลยเราอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนี่ดูที่ผล ตรงนี้อย่าไปเรียกมันว่านิพพานนะ ตรงนี้อย่าไปเรียกมันว่าเป็นธาตุเป็นอะไรอย่าไปเรียกมันนะ อย่าไปเรียกแม้กระทั่งว่าเป็นธรรมธาตุหรือแม้แต่อะไรนะเพราะมันไม่มีภาษา ทีนี้ ความทรงจำ ความทรงจำที่เราจดจำมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเอ้า เราก็อาศัยเหรอ เราอาศัยความทรงจำเหรอตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบัน ที่เราจำมาทั้งหมดเอานี่เราอาศัยมันอยู่เหรออันเดียวกันหมดเลยเหรอเนี่ย เอ้า โล่งเลยตอนนี้ แสดงว่าที่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบัน เราอาศัยการทรงจำเหรอ ใครเข้าใจแบบนี้บ้าง มันโล่งไปหมดเลยตอนเนี้ย มันไม่มีอะไรเหลือเลยข้างในเนี่ย ใครเป็นแบบนี้บ้างความรู้ทั้งหลายความทรงจำทั้งหลายหายหมดเลย เบาโล่งน้ำตาร่วงโพล่งมากเลยตอนเนี้ย คือเราอาศัยสิ่งเหล่านี้มาโดยตลอดโดยที่ไม่เคยรู้แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เราตรงกับที่พระเจ้าสอนเดี้ยเลย โคตรโง่เลยเรามาอาศัยได้ไงเราโคตรโง่เลยเราโง่มากเลยเราอาศัยสิ่งนี้มาโดยตลอดเราไม่เคยรู้เลยว่าเราอาศัยสิ่งนี้มาโดยตลอด โอ้ยใครจะมาบอกเนี่ยใครจะมาสอนทำไมไม่มีใครสอน ทำไมโง่อย่างนี้มันโอ้ยน้ำตาร่วงเด็กฟังก็เข้าใจ ผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่ฟังตรงเนี้ย เข้าใจอยู่แล้วถูกไหม ถูกไหมผู้ใหญ่ฟังเข้าใจอยู่แล้วถูกไหม เบาโล่งเลยตอนเนี้ย คือมันไม่มีอะไรเป็นเราเลยอะ